ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง หลังจากจบป เจ็ด และยังไม่มีแผนจากทางครอบครัวว่าจะให้เรียนต่อ ดวงใจหทัยการ หรือชื่อเล่นว่าอีทได้ตามพี่สาวไปงานวันเกิดของแต๋วนงลักษณ์โรจนพันธ์นักร้องนักแสดงชื่อดังของทางช่องสี่บางขุนพรหมและจากวันนั้นเองได้กลายมาเป็นจุดเริ่มต้นให้วิถีชีวิตของเธอเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อนงลักษณ์เห็นดวงใจก็รู้สึกประทับใจและถูกชะตาในความสวยน่ารักของเธอ ตอนนั้นนงลักษณ์เองกำลังหานักแสดงหน้าใหม่ในภาพยนตร์โทรทัศน์เรื่องยอดมวยไทยของทางช่องสี่บางขุนพรหมเมื่ออีทดวงใจถูกนงลักษณ์ถามว่าสนใจอยากเล่นละครหรือไม่เธอขอตัวไปถามครอบครัวก่อนนั่นคือจุดเริ่มต้นของวงการบันเทิงด้วยความคิดง่ายๆตามประสาเด็กสาวอายุสิบแปดปีว่าทำงานเล่นหนังแล้วได้เงินซึ่งภาพยนตร์โทรทัศน์เรื่องยอดมวยไทยนั้นเธอได้ค่าตัวตอนละสามร้อยบาทซึ่งเมื่อห้าสิบกว่าปีที่ผ่านมาตัวเลขนี้ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวเธอก็ได้แสดงหนังเรื่องแรกในชีวิตนั่นคือเรื่องทุ่งเศรษฐีปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ของสมนึกภาพยนตร์อีทดวงใจเล่นเป็นน้องสาวของเพชรราชวราชที่ชื่อว่าขวัญเดือนเธอได้รับคำแนะนำเรื่องการแสดงจากเพชรราชวราชมากมายอันเป็นประโยชน์ต่ออาชีพการเป็นนักแสดงของเธอในเวลาต่อมา ผลงานเรื่องแรกผลักให้เธอก้าวขึ้นจากนางรองไปเป็นนางเอกในหนังเรื่องสองฝั่งโขงปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ประกบกับพระเอกคันชิตขวัญประชาเป็นหนังที่มีเพลงประกอบถึงเจ็ดเพลงแต่ถึงอย่างนั้นหนังเรื่องนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรในเรื่องต่อมาเธอจึงได้กลับไปรับบทนางรองเช่นเดิมซึ่งเธอมองว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาและไม่ได้รู้สึกทางลบแต่อย่างใดด้วยบทนางรองที่มีโอกาสได้ประกบกับพระนางแถวหน้าอยู่เสมอจึงทำให้มีเพื่อนมากมายที่พร้อมที่จะให้คำแนะนำช่วยเหลือในเรื่องต่างๆทำให้เธอสามารถซึมซับความรู้และนำมาปรับใช้ในการแสดงของตนได้เป็นอย่างดีเช่นเพชรราชวราชสอนว่าเวลาแสดงหนังอย่าลนลานและแสดงเร็วเกินไปให้ดูจังหวะรับส่งบทให้พอเหมาะพอดีหรืออย่างมีพิสมัยวิไลศักดิ์สอนว่าการเป็นนักแสดงต้องมีท่าทีและท่าทางที่น่ามองเสมอไม่ใช่อยากจะหันซ้ายหันขวาก็หันพรวดพราดไปเลยทำอย่างนั้นไม่งามอรัญญานามวงศ์ผู้มีบุคลิกเฉียบขาดมั่นใจเธอก็ได้ซึมซับความเฉียบขาดมั่นใจมาจากอรัญญานามวงศ์เต็มๆและเธอจะได้เรื่องความเป็นคนตลกเฮฮาจากพระเอกอารมณ์ดีอย่างสมบัติเมธานีมาด้วยแม้จะได้รับบทประกบกับพระเอกมามากมายแต่สำหรับกรุงศรีวิไลแล้วถือว่าเป็นเพื่อนร่วมวงการที่สนิทมากที่สุดคนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าทั้งสองเข้าวงการในเวลาไล่เลี่ยกันด้วยคาแรคเตอร์อีทดวงใจหทัยการเป็นคนเรียบร้อยเรื่องจะผลักให้ไปรับบทแก่นเซียวเปรี้ยวซ่านั้นจึงดูขัดตาไปนี่คงเป็นอีกสาเหตุที่ทำให้เธออาจจะไม่โดดเด่นนักเมื่อเทียบกับนักแสดงรุ่นราวคราวเดียวกันที่มีความหวือหวากว่าแต่เรื่องนี้กลับทำให้เธอสามารถยืนระยะได้ยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้เพราะไม่มีเรื่องเสียหายหรือเสื่อมเสียใดๆเลยตลอดชีวิตการเป็นนักแสดงกว่าห้าสิบปีที่ผ่านมาและแล้วสาวเรียบร้อยคนนี้ก็เข้าตาผู้สร้างผู้กำกับสาวมั่นอย่างภัทราวดีศรีไตรรัตน์เข้าจึงได้ทาบทามให้อีทดวงใจมารับบทเป็นมนจันทร์ในหนังเรื่องรักลิษยาในปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสอง เรื่องนี้เธอต้องใส่ชุดว่ายน้ำในหนังเป็นครั้งแรกอีกด้วย ผลปรากฏว่าพอหนังออกฉาย กระแสตอบรับท่วมท้น ส่งผลให้การประกวดในงานมหกรรมภาพยนตร์เอเชียแปซิฟิก ที่ปีนั้นประเทศสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพ เธอสามารถคว้ารางวัลผู้แสดงประกอบหญิงได้สำเร็จ ถือเป็นรางวัลแรกในชีวิตของการเป็นนักแสดงของเธอ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อีทดวงใจหทัยการได้รับการทาบทามจากสุทธิจิตวีระเดชกำแหง ในฐานะผู้จัดละครทางช่องสามให้มาเล่นละครเรื่องตะวันยอแสง ขณะที่เธออายุเข้าสู่เบญจเพสพอดี จากนั้นก็มีละครทางช่องสามตามมาอีกหลายเรื่อง เช่นสาวสืบสาว แกะหลงฝูง ฉุยฉาย ประตูสีเทา มณีดิน ผู้กองยอดรัก และเรื่องยอดรักผู้กอง อีทดวงใจประสบความสำเร็จอย่างสุดขีด เมื่อมาเล่นละครเรื่องฉุยฉายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ออกอากาศทางช่องสาม ประกบคู่กับพระเอกเจ้าเสน่ห์ นิรุตสิริจันยา ซึ่งต่อมาสองคนนี้กลายเป็นคู่ขวัญละครทางช่องสามไปในที่สุด นับว่าบทฉุยฉายนี้นำโชคมาให้อีทดวงใจหทัยการโดยแท้ เพราะนอกจากจะสร้างชื่อเสียงให้จนเธอโด่งดังแล้ว ยังนำพาผู้ชายชื่อวีรพงษ์กรานเลิศ ที่สุดท้ายได้แต่งงานเป็นสามีมาให้ด้วย ว่ากันว่าคุณแม่ของคุณวีรพงษ์เป็นแฟนละครเรื่องฉุยฉาย ติดละครเรื่องนี้อย่างงอมแงม และปลาบปลื้มประทับใจตัวละครฉุยฉายเป็นอย่างมาก ถึงขนาดยุยงให้ลูกชายตัวเอง ให้ไปจีบดาราสาวผู้รับบทฉุยฉายนี้ เมื่อว่าที่แม่สามีเปิดทางให้แบบนี้ สุดท้ายทั้งสองก็ได้แต่งงาน และครองรักยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้ มีพยานรักร่วมกันเป็นบุตรสองคน และฉายาที่นักข่าวบันเทิงมอบให้อีทดวงใจหทัยการก็คือ นางเอกอนามัย จากเด็กสาวแรกรุ่นที่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง ด้วยการรับบทนางรองน้องสาวพระเอกนางเอก สู่นางเอกเต็มตัวและโดดเด่นในบทฉุยฉาย จากเรื่องฉุยฉาย และบทผู้กองฉวีผ่อง จากเรื่องผู้กองยอดรัก ก่อนจะพลิกกลับมาเป็นนางรอง ตัวที่สองตัวที่สามอีกครั้ง อีทดวงใจหทัยการ มีชื่อจริงสกุลจริงว่า ดวงใจบันทยามาศเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่กรุงเทพมหานคร จบการศึกษาชั้นมัธยมปลาย ที่โรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์ ดวงใจหทัยการ นางเอกอนามัย